อ่ะน้องๆ ตอนนี้เราก็มาขึ้นในบทที่สาม การดำรงชีวิตของพืชแล้วนะคะ น้องๆ เรียนผ่านมาสองบทเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้ ได้อยู่นะจำจำจำได้อยู่นะคะลูกนะ เอออันนี้มาขึ้นในบทที่สาม เรื่องการดำรงชีวิตของพืชแล้วเนาะเออบทแรกก็เป็นในบทของเรื่องอะไรลูก เรื่องอะไรนะ เรื่องพวกเซลล์ใช่ไหมลูกนะ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมลูกนะ ก็อาจจะเรียงคือในเนื้อหาหนึ่งเทอมเนี่ยคุณครูอาจจะเอาเรื่องไหน มาสอนก่อนก็ได้นะลูกหยิบยกมานะไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องนะลูกเนาะก็พี่แนนก็จะสอนเรียงตามไปแล้วกันเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเรื่องของการดำรงชีวิตของพืชนะลูกเนาะการดำรงชีวิตของพืชอ่ะ การนำการดำรงชีวิตของพืชนะพืชจะต้องมีการสร้างอาหารนะคะแล้วการสร้างอาหารของพืชเนี่ยไม่ได้ปรุงอาหารเหมือนกับเราเขาต้องใช้วิธีการสังเคราะห์ด้วยอะไรลูกสังเคราะห์ด้วยแสง นะเพราะว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของพืชที่มีสีเขียวเลยน้องๆรู้ไหมนะไม่ว่าจะเป็นรากไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือไม่ว่าจะเป็นใบก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วที่สิ่งที่มีสีเขียวในลำต้นของพืชก็คืออะไรลูกก็คือใบนั่นเองเพราะฉะนั้นใบจึงเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยในการสังเคราะห์แสงของพืชในการปรุงอาหารของพืชนะลูกเนาะ พลังเคพลังงานเคมีในรูปแบบของอาหารที่พืชสร้างขึ้นหนูคิดว่าได้แก่อะไรบ้างลูกได้แก่อะไรบ้างพลังงานเคมีในรูปของอาหารที่พืชสร้างขึ้นน้องๆคิดว่ามีอะไรบ้างนะ ก็คือพวกท่านนึกน้องๆนึกไม่ออกน้องๆนึกถึงแป้งที่พืชสร้างขึ้นมาอันนี้คือพลังงานเคมีนะแป้งมันก็คือสารอาหารจำพวกอะไรลูกคาร์โบอะไรนั่นเองลูกคาร์โบไฮเดรตนะคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะนอกจากนั้นยังมีอะไรลูกโปรอะไรโปรตีนและนอกจากนั้นก็ยังมีไขอะไรลูกไขมันเพราะว่าอะไรลูกคาร์โบไฮเดรตเขาสามารถเก็บในรูปของแป้งได้โปรตีนถั่วต่างๆให้โปรตีนก็สามารถเก็บในรูปของโปรตีนได้ส่วนไขมันเช่นน้ำมันปาล์มน้ำมันรำข้าวพวกนี้นะพืชบางชนิดเขาก็ให้ไขมันเราเขาก็เก็บในรูปของไขมันได้นะลูกนะ ซึ่งการสังเคราะห์แสงของพืชเนี่ยหนูจะเห็นว่ามันจะต้องมีแสงหรือมีดวงอะไรนั่นเองลูกดวงอาทิตย์นะที่คอยให้พลังงานที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่มีวันหมดให้กับพืชนะคะหลังจากที่พืชได้แสงมาแล้วนะพืชพืชอ่าพืชพืชพืชจะต้องนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์แสงเนี่ยนะ ดูดเข้าไปในต้นของเขา เพื่ออะไรลูกเพื่อจะเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์แสงซึ่งไปรวมกับน้ำที่รากก็ดูดขึ้นไปเหมือนกัน เพราะคาร์บอนไดออกไซด์ไปรวมกับน้ำที่รากของพืชดูดขึ้นไปนะ ก็จะกลายโดยที่มีแสงเป็นตัวเร่งนะคะ มีคลอโรฟิลหรือรงควัตถุหนึ่งในใบพืชเป็นตัวดูดกลืนแสงนะลูกนะเปลี่ยนจากอะไรลูกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สออกซิเจนให้เราให้คนและสัตว์ได้หายใจเลยทันทีนะลูกนะนอกจากนั้นเขายังให้ความหวานนะผลิตภัณฑ์ที่เขาได้จากการสังเคราะห์แสงคือความหวานนั่นคือน้ำตาลกลูโคสให้เรานั่นเองเห็นไหมพืชมีแต่ให้ประโยชน์กับเรานะลูกนะนะมีแต่ให้ประโยชน์กับเราทั้งให้แก๊สที่ไว้หายใจนะลูกนะทั้งให้เป็นแหล่งอาหารกับเราด้วยเพราะนั้นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทุกทุกส่วนของพืชที่มีสีเขียวเลย แต่ส่วนมากมักจะเกิดขึ้นที่ไหนหนูคิดว่ามักจะเกิดขึ้นที่ไหนที่ใบลูก เพราะประกอบด้วยเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์ซึ่งเราเรียนมาหรือยังลูกคลอโรพลาสต์เรียนมาเรียบร้อยแล้วนะคลอโรพลาสต์โอเคไหมลูกนะเราเรียนเรื่อง อ้าวคลอโรพลาสต์มาแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นไงลูกสบายบือสะดืออะไรสะดือโบแน่นอนนะนะมีคลอโรพลาสต์ในคลอโรพลาสต์เราเราเรียนแล้วใช่ไหมลูกในคลอโรพลาสต์มีอะไร มี คลอโรฟิลล์นะลูกนะคลอโรฟิลล์อยู่ที่ไหนไอ้ที่ตั้งๆเหมือนเหรียญจำได้ไหมนะไอ้ที่ตั้งๆเหมือนเหรียญเนี่ยคือในอะไรลูกอ่าเออในไทลาคอยด์นะไทลาคอยด์นะ ซึ่งภายในคลอโรพลาสต์จะมีคลอโรฟิลล์นะลูกนะจะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งคลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกคลอโรฟิลล์เป็นอะไร เมื่อกี้ใครจับใจความที่พี่พูดได้บ้างคลอโรฟิลล์เป็นอะไรลูกเป็นรงควัตถุเมื่อกี้ใครได้ยินไหมคำว่ารงควัตถุ เออเป็นรงควัตถุที่ทำให้ดูดอะไรดูดกลืนแสงเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะดูดกลืนแสงเพื่ออะไรเพื่อไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์นั่นเองลูกนะเออนะเป็นรงควัตถุอย่างหนึ่งนะคลอโรฟิลล์ อ่าต่อมาลูกนะ หนูจะมาได้เรียนโครงสร้างของใบกันนะว่าใบเนี่ยมันมีโครงสร้างกี่ชั้นมีอะไรบ้างนะโอเคไหมลูกนะมีโครงสร้างกี่ชั้นมีอะไรบ้างชั้นเซลล์ชั้นที่หนึ่งของใบเนี่ยนะจะอยู่บนสุดก็คือเซลล์เป็นไงลูกผิวอะไรนั่นเองผิวใบก็คืออยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นไหมลูกนะหนูเขียนไปเลยลูกว่าอยู่ชั้นบนสุดลูก อยู่ที่ใบนะตรงนี้คือใบนะบอสระไอใบนะลูกนะบอสระไอใบโอเคไหมลูกนะอยู่บนสุดลูก อยู่บนสุดของอะไร นะอยู่บนสุดของใบนะเซลล์เนี่ยเรียงตัวกันชั้นเดียวลูกบางๆ มีสารจำพวกคิวทินก็คือสารเคลือบมันๆนะอยู่ที่ผิวของใบนะ มันๆวาวๆ ที่มีลักษณะคล้ายขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง เคลือบแสง สามารถผ่านชั้นนี้ลงไปยังเซลล์ชั้นล่างได้ นะ คล้ายขี้ผึ้ง นะคล้ายขี้ผึ้งเคลือบอันนี้ คล้ายขี้ผึ้งเคลือบแล้วก็อันนี้ดีกว่าแสง สามารถ ผ่านชั้นนี้ ลงไปยังเซลล์ชั้นล่างได้ โอเคนะ ต่อมา จะเป็นเซลล์ชั้นที่สอง เซลล์ชั้นที่สองเนี่ยลักษณะคล้ายๆฟองน้ำลูกเขาเรียกว่าสปอง อ่ะอันนี้พี่แอบบอกนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ในม.ปลายลูกนะ spongy cell นะ spongy คล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟองน้ำเป็นเซลล์รูปร่างยาวลูกนะเป็นเซลล์รูปร่างยาว ชั้นที่สองนะ มันเหมือนฟองน้ำไหมล่ะลูกเหมือนเนาะ เรียงตัวกันเป็นแถว ในแต่ละเซลล์มีคลอโรพลาสต์อยู่จำนวนมาก เพราะมันมีสีเขียวหนูเห็นไหม เออเนี่ยไอชั้นที่สองเนี่ยตรงเนี้ย อยู่จำนวนมากเลยลูก ซึ่งภายใน อะไรลูก ซึ่งภายใน ซึ่งภายในจะมีคลอโรฟิลล์ นะคลอโรฟิลล์ทำให้เซลล์ชั้นนี้มีหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสง เซลล์ ชั้นนี้ มีหน้าที่ ในการ สังเคราะห์ ด้วยแสง อันนี้ชั้นที่สองนะ ต่อไปชั้นที่สามลูก ชั้นที่สาม ชั้นที่สามเนี่ยจะมีโครงสร้างแบบเป็นไงลูก ค่อนข้างกลมแบบเกาะกันหลวมๆ เห็นไหมลูก เออนะ ตรงเนี้ยเซลล์ชั้นที่สามเนี่ยค่อนข้างกลมบ้างแล้วเกาะกันหลวมๆแล้วนะ ตรงนี้ เออ นะลูกก็บอกว่าเซลล์ รูปร่างค่อนข้างกลม เรียงตัวกันหลวมๆ หลวมหลวมหลวมหลอม หลวมหลวม คล้ายฟองน้ำ เออ อันนี้คล้ายฟองน้ำกว่าเนาะ มีหน้าที่กักเก็บน้ำลูก กักเก็บน้ำที่ลำเลียงมาจากราก ที่ใบนะ เพื่อใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง อันนี้เป็นสปองจี้กว่าเนาะ อืม เพราะว่ามันหลวมๆไงลูกนะ หลวมๆ ตรงนี้คล้ายๆกับฟองน้ำเนาะ คล้ายๆกว่าอันข้างบนอีกมั้งนะ แล้วแต่คนดูนะลูกนะ ถ้าฟองน้ำก็คือรากศัพท์ก็คือสปองจี้นะลูกนะ อ่ะ ต่อมาชั้นที่สี่ลูก ชั้นที่สี่อยู่ล่างสุด อยู่ล่างสุดก็คือชั้นตรงนี้ ชั้นตรงนี้ก็คืออะไรลูก อันนี้อยู่ล่างสุด เซลล์เรียงตัวกันชั้นเดียวเหมือนกับข้างบน นะเซลล์เรียงตัวกันชั้นเดียว มีบางเซลล์ที่เปลี่ยนรูปร่างไปเป็นเซลล์คุม นะเซลล์คุม รู้จักเซลล์คุมใช่ไหมคือกาดเซลล์ โดยตรงกลางระหว่างเซลล์คุมเป็นปากใบ ระหว่าง เป็นอะไรลูกปากใบ ซึ่งเป็นช่องทางผ่านของแก๊สนั่นเอง ของแก๊สอะไร แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไงลูกที่พืชจะไปใช้ บอกพี่พี่แนท บอกมันออกซิเจนได้ไหมได้ได้ดิลูกเพราะว่ามันออกรูเดียวกันช่องเดียวกัน คาร์บอนไดออกไซด์ เข้าสู่ใบ และเป็นทางออกของแก๊สออกซิเจน โอ้ไม่พอพี่ขอต่อนะ ของแก๊ส ออกซิเจน และไอน้ำด้วย แก๊สออกซิเจนมาให้คนและสัตว์หายใจเนาะ ออกซิเจนก็จะผ่านออกมาจากรูปากใบนั่นแหละลูกนะ สรุปนะคะ อันนี้ก็คือแผนภาพแสดง อะไรลูกภาพตัดขวางจากด้านบนมายังด้านล่างของใบจะมีเซลล์ทั้งหมดสี่ชั้นนะคะชั้นแรกก็เรียงตัวกันชั้นเดียวมีสารคิวทินมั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 นเคลือบเนาะแต่แสงสามารถทะลุชั้นนี้ไปได้เพื่อจะไปยังเซลล์ชั้นที่สองซึ่งเซลล์ชั้นที่สองเนี่ยนี่แหละก็คือทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงเพราะว่าเขามีคลอโรพลาสต์ในคลอโรพลาสต์ก็ยังมีคลอโรฟิลล์ด้วยโอเคไหมลูกนะส่วนเซลล์ชั้นที่สามเนี่ยมีรูปร่าง กลมๆนะหลวมๆคล้ายกับฟองน้ำหรือ spongy cell นะมีหน้าที่เก็บเก็บกักน้ำที่รากเอาลูกคุณลูกที่ละที่รากดูดมา มาเก็บไว้ที่ใบด้วยนะเพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงเพราะว่าการสังเคราะห์แสงจะต้องมีน้ำด้วยเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะลูกเนาะ แล้วก็ชั้นล่างสุดชั้นที่สี่เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกับชั้นชั้นบนแต่ไม่ค่อยมีคิวทินเป็นตัวเคลือบนะแต่มีที่สำคัญคือชั้นล่างเนี่ยมีปากอะไรลูกมีปากใบให้อะไรลูกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เข้าสู่ใบและแก๊ส ออกซิเจนนะกับไอน้ำผ่านออกมาผ่านเข้าออกแล้วกันเนาะผ่านเข้าออกแลกเปลี่ยนกัน นะอันนี้เป็นต้นเนาะ มาดูปัจจัยที่สำคัญต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง มีอะไรบ้างลูก อันดับแรกปัจจัยสำคัญมีคลอโรฟิลใช่ไหมลูกมีคลอโรฟิลคลอโรฟิลเนี่ยเป็นจะลอลิง รอดอเด็กก็ได้นะบางทีก็ดอเด็กบางทีก็ลอลิงเนาะคลอโรฟิลเนาะลูกเนาะแสดงภาษาไทยเนี่ยนะมันก็ยังเขียนได้ยากอยู่นะพี่ว่านะหนังสือบางเล่มใช่ไหมลูกก็จะเป็นลอลิงกะลันดอเด็กกะลันโอเคนะแล้วแต่นะลูกนะนะแต่พี่ว่าลอลิงกะลันน่าจะดีกว่าเพราะว่าคำว่าฟิลมันรอเอ่อตัว L ตัว L มันสะกดนะลูกเนาะอืม อ่าลอลิงแล้วกันนะคลอโรฟิลเป็นรงควัตถุอยู่ในคลอโรพลาสต์ทำหน้าที่อะไรลูกทำหน้าที่อะไร เป็นรงควัตถุที่อยู่ในคลอโรพลาสต์ทำหน้าที่อะไรลูกรงควัตถุหนูไฮไลท์คำว่ารงควัตถุเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วใครจับประเด็นได้บ้างว่ารงควัตถุทำหน้าที่อะไร รงควัตถุทำหน้าที่อะไรลูก ใครรู้บ้าง ดูดอะไรลูกดูดกลืน พลังงานแสงอาทิตย์ลูก เขียนไป นะดูดกลืนพลังงานแสงอาทิตย์ที่มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยอะไรลูกด้วยแสงนะ พบได้ที่ไหนบ้างลูกพบได้ที่ไหนบ้าง พบได้ที่ไหนบ้างรงควัตถุอันเนี้ยนะที่เป็นคลอโรฟิลเนี่ยหนูพบได้ที่ไหนบ้าง พบได้ที่ส่วนต่างๆของพืชที่มีสี เขียวลูกอ่ะ โอเคไหมลูกนะที่มีสีเขียวก็สามารถที่จะพบคลอโรฟิลได้นะคลอโรฟิลได้นะเออ อืม โอเคไหมลูกนะเช่นอะไรลูกที่มีสีเขียวเช่น ใบลำต้นรากโอเคไหมลูก อืม ต่อมา แสง ต่อมาแสง แสงก็เป็นพลังงานเริ่มต้นของการสังเคราะห์แสง โดยมีพลังงานแสงหลักคือมาจากไหนลูกแสง ดวงอาทิตย์ลูกเออดวงอาทิตย์ถามว่าแสงไฟอ่ะพืชสังเคราะห์แสงได้ไหมได้แต่ไม่ใช่พลังงานหลักลูกแสงไฟสามารถทำให้พืชสังเคราะห์แสงได้นะอ่ะพี่ดอกจันไว้ตรงนี้ แสงไฟสามารถ ทำให้พืช สังเคราะห์ แสงได้ แต่ไม่ใช่พลังงานหลัก งานหลักที่พืชจะนำมาสังเคราะห์แสงโอเคนะคะ ต่อมาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นสารตั้งต้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงซึ่งพืชจะได้รับคาร์บอนไดออกไซด์ทาง ปากใบเก่งมากใครตอบเนี่ยนะใครไม่ตอบพี่ตอบเองแสดงว่าพี่ชมตัวเองหรือเปล่า <laughs> โอเคนะลูกนะโอเคแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้รับทางปากใบนะลูก ต่อมาโอเคมีน้ำนะน้ำต้องมีน้ำนะน้ำได้จากไหนนะ เป็นอะไรลูกสารตั้งต้น เติมไป เป็นสารตั้งต้นของการสังเคราะห์ด้วยแสงซึ่งถูกถูกดูดซึมมาจากดิน นะผ่านทางรากแล้วลำเลียงต่อมายังใบ ลูกนะลำเลียงต่อมายังใบ นะเราก็ไปรู้แล้วว่าส่วนไหนของใบในการเก็บน้ำเอาไว้เพื่อจะได้ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเรารู้แล้วนะ อืม โอเคไหม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้เปล่าเนี่ยอ้าว เรามาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราทบทวนก่อนเนาะเพราะว่าพอจะ เริ่มเข้าอกเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะนะเดี๋ยวจะลืมเอาใหม่นะเรามาดูก่อนนะวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างเนาะ วันนี้เราเรียนเรื่องการดำรงชีวิตของพืชนะทุกอย่างจะเกี่ยวกับพืชหมดนะลูกนะการสังเคราะห์ด้วยแสงนะก็คือการที่พืชนะลูกนะ สร้างอาหาร พืชเขาสามารถสร้างอาหารเองได้ พลังงานเคมีในรูปของอาหารที่พืชสร้างขึ้นได้เนี่ยอยู่ในรูปของคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งโปรตีนไขมันอย่างที่พี่บอกไปแล้วนะคะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดขึ้นในทุกส่วนที่พืชมีสีเขียวแต่ส่วนมากจะเกิดที่ใบเพราะว่าประกอบด้วยเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์ในคลอโรพลาสต์ก็จะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งมีรงควัตถุที่เหมาะกับการสังเคราะห์แสงของพืชนะลูกนะซึ่งภายในคลอโรพลาสต์ก็จะมีคลอโรฟิลล์นะอันนี้พี่พูดไปแล้วนะเออ อ้าวในใบก็จะมีส่วนประกอบสี่ สี่ อ่า สี่ชั้นโดยเซลล์ชั้นที่หนึ่งนะก็จะเรียงตัวกันเป็นชั้นเดียวมีคิวทินมันๆเคลือบอยู่นะลูกนะแต่แสงก็สามารถทะลุผ่านไปได้ ส่วนชั้นที่สองมีความสำคัญก็คือ เอ่อเป็นเซลล์ที่เรียงกันเป็นรูปยาวๆยาวๆยาวๆใช่ไหมลูกและในในในชั้นที่สองแหละก็จะมีคลอโรพลาสต์จำนวนมากเลยซึ่งภายในก็จะมีคลอโรฟิลล์ซึ่งคลอโรฟิลล์เนี่ยก็ทำเป็นรงควัตถุที่ช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสง เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนสีเขียวของพืชนะทำให้พืชมีสีเขียวก็คือชั้นนี้ ต่อมาชั้นที่สามลูกชั้นที่สาม ชั้นที่สามเนี่ยเซลล์ชั้นที่สามเนี่ยเซลล์รูปร่างค่อนข้างกลมนะ กลมจนบางทีเนี่ยมันลักษณะคล้ายๆกับฟองน้ำด้วยนะเรียกว่า spongy cell มีหน้าที่ทำไรลูกเก็บเก็บน้ำที่รากดูดมา แล้วจะมาไว้ให้ใบในการอะไรลูกสังเคราะห์แสง นะทำหน้าที่เก็บเปรียบเสมือนห้องครัวนะเป็นเสมือนห้องครัว ต่อมาชั้นที่สี่ลูกชั้นที่สี่ อยู่ข้างล่างสุด เซลล์เรียงตัวกันชั้นเดียว นะเซลล์บางเซลล์ลูกทำหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นเซลล์ปากใบหรือว่าเซลล์คุมนะลูกนะ ซึ่งเป็นช่องทางผ่านของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปเข้าสู่ใบ และเป็นทางออกของแก๊สออกซิเจนกับไอน้ำด้วยนะที่จะออกมาให้พืช ให้สัตว์และ คนได้หายใจกัน เนี่ย นะอันนี้ก็คือส่วนต่างๆของอะไรลูกส่วนต่างๆของใบ ต่อมาปัจจัยที่สำคัญในการสังเคราะห์แสง ที่เป็นสารตั้งต้น มีอยู่สองตัว ก็คือแสงกับอะไรลูกคาแก๊สคาร์บอนไดออกอะไรลูกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนคลอโรฟิลล์และแสงเนี่ยเป็นรงควัตถุที่ทำหน้าที่ดูดกลืนแสงเท่านั้นเองนะลูกนะแต่ปัจจัยเริ่มต้นหรือสารตั้งต้นคือมีคาร์บอนไดออกไซด์กับไอน้ำนะลูกนะมีคาร์บอนไดออกไซด์กับไอน้ำซึ่งเป็นสารตั้งต้นทั้ง สองตัวนะลูกนะอ้าวเขียนนะอันนี้เป็นสารตั้งต้นนะลูกสารตั้งต้นมีอยู่สองตัวก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์กับ น้ำโอเคนะลูกคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำส่วนแสงกับคลอโรฟิลล์เนี่ยซึ่งคลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นรงควัตถุที่อยู่ในคลอโรพลาสต์ทำหน้าที่ดูดกลืนแสง นะก็จะพบได้ที่ส่วนที่เป็นสีเขียวในต้นพืชนะ ส่วน แสง นะ ที่เป็นพลังงานหลักที่จะให้พืชสังเคราะห์แสงก็คือจากดวงอาทิตย์ถามว่าไฟเราสังเคราะห์แสงได้ไหมมันก็ได้ลูกแต่ไม่ใช่พลังงานหลักที่พืชเอามาใช้ ที่พลังงานหลักที่พืชใช้คือแสงอะไรลูกแสงอา อาทิตย์ นะ พอจะได้เปล่า ทบทวนให้ขนาดนี้แล้วนะลูกนะหนูต้องกลับไปทบทวนต่อจากพี่แนนนะเพราะว่านะในหน้าต่อไปพี่แนนก็จะขึ้นเรื่องใหม่ก็คือไม่ใช่ขึ้นเรื่องใหม่ขึ้นหัวข้อใหม่นะลูกนะขึ้นหัวข้อใหม่ก็คือความสำคัญนะของกระบวนการสังเคราะห์แสงของสิ่งมีชีวิตโอเคไหมลูกนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นหัวข้อใหม่ก็จะมีผลผลิตจากกระบวนการสังเคราะห์แสงมีอะไรบ้างให้เขียนสมการแสงให้หนูเขียนเองแล้วก็ความสำคัญของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมว่าเป็นแหล่งอาหารและแหล่งพลังงานที่สำคัญยังไงนะช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ยังไงแล้วก็จะมาขึ้นในเรื่องของการลำเลียงสารในพืชกันนะลูกเนาะการลำเลียงสารในพืชกันเดี๋ยวข้างหน้าพี่แนนก็จะมาทบทวนให้ใหม่ด้วยนะลูกเนาะมาทบทวนให้ใหม่ด้วย